สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Nawin Sky Channel นะครับผมวันนี้ผม เอ่อเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับผมสองห้าหกห้านะครับ เอ่อช่วงนี้ตอนนี้คือ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเข้าหมู่บ้านเห็นไหมผมก็มาก็จะได้เข้ามาช่วยชาวบ้าน ในการขนของ นะครับเอ่อ เพราะว่า น้ำมันเริ่มขึ้นสูงนะครับผมเห็นไหม อันนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงเมตรนะครับผมก็ประมาณสักเอ่อ ก็ เห็นไหมครับผมน้ำท่วมแต่ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกไหมครับผมนี่ทำท่ามาแล้วครับผม นี่ก็ทำท่าจะมาอีกรอบแล้วครับ แล้วรอบนี้ก็นี่ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์สัญจร ก็ยังสัญจรได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมนี่ก็จะเป็นร้านค้าน้ำก็จะขึ้นเกือบเต็มแล้วครับผมเนี่ย เอ่อก็จะมี มีทหารมาช่วย สวัสดีครับผม
อ๋อนุชเหรอ นุชไอเห็นตรงนั้นเลย
พี่ว่า สวัสดีครับผม
มาช่วยนะนุชด้วย
น้ำท่วมครับผมน้ำท่วมนี่ก็จะเข้าในบ้านนะครับผมนี่
ไม่ไม่น้ำเพิ่งมา
เข้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ ก็เดี๋ยวก็จะขนของขึ้น ประมาณกี่เมตรครับนี่ประมาณกี่เซน ยี่สิบเซนแล้วนะ ก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับผมน้ำขึ้น ก็น้ำก็เริ่มทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ฝนมันจะหยุดตกก็จริงแต่ว่าน้ำจากภูเขามันก็ยังไม่ยังยังยัง ยังไหลเข้ามานะครับผม นี้ก็จะ ทุกปีนะครับผมทุกปีที่น้ำมันขึ้นนะฮะน้ำท่วม นี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนี่เป็นร้านค้านะครับผมเป็นร้านค้าหน้าบ้าน เห็นไหมครับผมรถ นี้แถวนี้ก็จะ อยู่ ถ้าว่าคนที่แบบมีบ้านยกสูงมันก็จะโอเคหน่อยนะครับผมแต่ถ้าว่าบ้านไหนที่ เอ่อไม่ได้ยกสูง อยู่ในพื้นต่ำๆมันก็จะอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมครับผม นี่ก็จะเป็นรถที่มาช่วยนะครับผม มาช่วยชาวบ้านนะครับผมเอ่อ ก็เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายลงไปเรื่อยๆนะครับผมผมก็จะอัดวิดีโอเรื่อยๆนะครับผมและทีนี้อัดคลิปไปเรื่อยๆเอ่อแล้วถ้าหากว่าตรงจุดไหนเอ่อบ้านไหนที่แบบน้ำขึ้นสูงๆผมก็จะได้อัปเดตลงไปอีกนะครับผมโอเคครับผม วันนี้ก็ ขอสวัสดีครับผมแล้วก็ แล้วก็ผมจะ อ่า ผมจะหยุด เป็นขอหยุดคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอ่าเพราะว่า น้ำเดี๋ยวผมจะได้ขนของช่วยชาวบ้าน ยกของขึ้นนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ